สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เราก็ จะมาทำตัว AppSheet นะครับ โดยใช้ Google Form นะครับ ในการทำ AppSheet แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะรวบยอดนะครับ เป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ในการทำแอป Google Form นะครับ หลังจากที่เราทำเป็น Google Sheet ไปแล้วนะครับ ทีละ step step นะครับ คราวนี้เราก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่า เออวิธีการทำงานนะครับ step by step เนี่ยทำงานยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Google Form นะครับ เราจะทำแบบรวบยอดเลยนะครับ เพราะว่าเราก็เข้าใจพื้นฐานคร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาหน้าแรกนะครับ ก็คือตรง My App เนี่ยครับ หน้าแรก ถ้าเราจะสร้างแอปใหม่นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับ Make a new app นะครับ ส่วนไอ้ตรงที่มันเป็นรูปอ่าเหมือน เป็น flowchart นะครับ อันนี้เป็นแอปที่เราแชร์นะครับ แชร์ไปให้คนอื่นนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะลบแอปทิ้งนะครับ มาที่ตรงนี้ครับ Prototype App นะครับ เราทำไว้ใช่ไหมครับ Memo Daily นะครับ แล้วก็ กดคลิกตรง เมนูครับสามจุดแล้ว ลบทิ้งนะครับ หรือแชร์หรือจะทำอะไรก็ทำได้ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่ ตัว Google Form นะครับ ให้เราไปที่ Gmail นะครับ ให้เราไปที่ Gmail พอไปที่ Gmail ก็เลือกเมนูตรงนี้ครับ ที่เป็นแอป Google นะครับ ที่เป็น เก้า จุด ให้เราเลือกเป็นเอกสารนะครับ อ่า Doc เลือก Doc นะครับ เอกสาร พอเลือกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นเอกสารถูกไหมครับ เอกสาร คือ AppSheet มันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ Google Form กับ Google Sheet มันจะมีแถบเมนูตรงนี้ครับ นี่ครับ มีให้เลือกชีตเนี่ย Doc เอกสาร ชีต สไลด์ แล้วก็ฟอร์มครับ ถ้าเราเลือกฟอร์ม มันก็จะวิ่งมาที่ฟอร์มครับ คราวนี้ให้เราเลือก ว่างครับ ฟอร์มใหม่ เดี๋ยวเราก็มาสร้างฟอร์มกันดีกว่านะครับ ฟอร์มเราก็แล้วแต่เราจะทำนะครับ จะทำฟอร์มเรื่องอะไรอะไรยังไงก็ ก็แล้วแต่เรานะครับ สำหรับผมจะทำเป็นฟอร์มโหวตแล้วกันนะครับ ฟอร์มโหวต โหวตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไม่อธิบายนะครับว่า Google Form ทำงานยังไงบ้างนะครับ หรือว่าต้องสร้างยังไงนะครับ ก็ไปหาวิธีกันเองนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไร หรือว่าจะทำตาม อ่า จะทำตามกันเลยก็ได้นะครับ ฟอร์มโหวต อ่า ทีมปีใหม่นะครับ อ่า กรุณา เลือก คำตอบ เพียงข้อเดียว ครั้งเดียว โอเค ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็เป็นแบบ ช้อย นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบหลายตัวเลือก นะครับ ถ้าอันนี้จะเป็น เรดิโอ นะครับ หลายตัวเลือกนี่ก็คือสามารถเลือกได้แค่ อ่า อันเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น checkbox นะครับ สามารถเลือกได้หลายแบบ ส่วนที่เหลือก็อื่นๆนะครับ ก็อื่นๆ อันนี้ก็เป็นระบุคำถามนะครับ ปีใหม่ จัดทีมอะไรดี ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ อ่า อ่า ชุดนอน สองนะครับ ชุดว่ายน้ำ ครับ สาม อะไรดีวะ ชุดฮาวายแล้วกัน นะครับ สี่ ชุดนักเรียน ก็เอา แค่นี้ก็พอนะครับ อื่นๆไม่ต้องมีก็ได้ นะครับ มีแค่สี่ชุดพอ เอาสักห้ากันนะ กำลังดีห้า อืม ชุด ย้อนยุคแล้วกันนะ อื่นๆมันต้องมี มีห้าชุดนะครับ ตรงนี้ก็ จำเป็นนะครับ ก็แบบว่า จำเป็นต้องเลือกนะครับ อ่า ที่เหลือก็ลองดูครับ มันก็มีตัวเลือกให้เล่นเยอะนะครับ แล้วผมก็มาตรง เครื่องมือตรงนี้ครับ ให้เลือกตอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หรือว่าจะตอบเลือกหลายครั้งก็แล้วแต่นะครับ ก็บอกแล้วแล้วแต่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด ส่งไปนะครับ ส่ง เราจะส่งไปให้ใครโหวตก็แล้วแต่นะครับ มันก็ นะครับ ส่งไปทางอีเมล ส่งเป็นลิงก์นะครับ หรือว่าเป็นไงก็ได้ครับ ให้โหวต ถูกไหมครับ แต่คราวเนี้ย เราจะไม่ส่งให้โหวต แบบเป็นลิงก์ เราจะส่งให้โหวตเป็นแบบบนแอปนะครับ บน บน AppSheet นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ไปเลือกที่ส่วนเสริมนะครับ เราเลือก AppSheet นะครับ แล้วก็ run นะครับ มาขึ้น AppSheet ตรงนี้นะครับ มานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราเลือก Prepare นะครับ พอเรากด Prepare นะครับ มันก็บอกว่า เฮ้ย มันยัง มันยังเริ่มใช้งานไม่ได้นะครับ มันยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าการทำแบบฟอร์มนะครับ ต้องมีแบบตอบรับนะครับ มันก็บอกว่าให้ทำให้ทำขั้นตอนตามนี้ครับ มี response นะครับ ก็คือประมาณว่า เออโหวตเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปเก็บไว้ที่ไหน ประมาณนี้ครับ คุณโหวตเสร็จแล้วเนี่ย คุณเก็บไว้ที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ ให้เราไปตั้งค่าการตอบกลับก่อนนะครับ ไปที่การตอบกลับนะครับ เราเลือกสร้าง spreadsheet นะครับ ก็สร้าง spreadsheet ใหม่นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ อ่า โหวตทีมปีใหม่ แล้วก็กดสร้างครับ เนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราลองกด prepare ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้แล้ว คราวนี้เรากดคำว่า run นะครับ เพื่อไป run แอป พอเข้ากด run แล้วเนี่ย มันจะเข้าไปที่ AppSheet นะครับ อ่า เข้าไปที่ AppSheet ตรงเนี้ยมันขึ้น view ให้เราถูกไหมครับ Primary View เนี่ย เราจะไม่เอาตามนี้ก็ได้นะครับ เราลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้งออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราสร้างใหม่ของเราเองนะครับ อ่า สร้างใหม่ก็ฟอร์มนะครับ ว่าเราใช้ฟอร์ม ตรงนี้เราก็โหวตนะครับ พิมพ์ไปได้ครับว่าโหวต ตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่าโหวต ต่อไปเราอยากรู้ว่ามันโหวตไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ต้องใช้ชาร์ตก็ได้นะครับ อ่า ใช้ชาร์ต อันนี้ก็เขียนว่าดูผลโหวต เอาแค่สองอันก็พอนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เนี่ยมีโหวตก็ดูผลโหวตนะครับ คราวนี้เราก็กดเซฟครับ กด save เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ มือถือนะครับ ไปโหวตที่มือถือกัน เข้ามาที่ AppSheet นะครับ ในมือถือนะครับ คราวนี้ ให้เราไปที่ตัวแอป Gallery ก่อนนะครับ ไปดูว่ามีแอปขึ้นมาหรือยังนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แบบฟอร์มโหวตทีมปีใหม่นะครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ กดเข้าไปดูครับ พอกดเข้าดูก็จะมีเมนูเห็นไหมครับ ข้างล่างครับโหวตกับดูผลโหวต เข้าไปดูผลโหวตนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้ไปที่โหวตนะครับ ไปเลือกโหวต ถือว่าโหลดชุดนอนนะครับ แล้วกดเซฟ เห็นไหมครับ ผลโหวตก็ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยครับ ชุดนอนมีหนึ่งคนแล้วครับ โหวตขึ้นมาเด้งปึ๊บเลยครับ กดไปที่ Data นะครับ อ่า เราเลือกชุดนอนไปนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะ โหวตได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่เรามาโหวตอีกครั้งหนึ่ง เรากดเซฟเลย มันก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณยังไม่ได้โหวตอะไรลงไปเลยนะครับ อ่า เซฟไม่ได้ ลองโหวตชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วกดเซฟ นี่ครับ มันก็ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็โหวตได้ของมันครับ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ กดชุดนอนนะครับ กดเซฟนะครับ ชุดนอนก็เป็นสองแล้วนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็เป็นการ อ่าใช้ Google Form แล้วก็ AppSheet ผสมกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องการโหวตได้ครั้งหนึ่งได้สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ย หรือการตั้งค่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าในฟอร์มแล้วก็ AppSheet อีกทีหนึ่งนะครับ